ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้มีประเด็นน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งมีท่านที่ใช้ Facebook ท่านหนึ่งโพสต์เตือนภัย ไปใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างหมวย
ใช่ค่ะ
พบว่า คนขับพกพัสดุเป็นแท่งมีการขยับตัวไปมาสอบไปในทางอนาจารเราต้องดูภาพ เธอเตือนบอกนี่มันคืออะไรเธอนั่งซ้อนท้าย นี่ นั่งซ้อนท้ายแล้วมันโผล่มาจากข้างหลังแบบนี้
ค่ะ
อะไร ตำรวจสุทธิสารเรียกตัววินคนนี้มาสอบปากคำแล้วฮะเขาชื่อก๊อฟ ก๊อฟมาบอกอ๋อ ไม้กลอง ไม่มีเจตนาอนาจารหรือพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้เสียหาย ไอ้ที่เห็นมันคือไม้ตีกลองที่ทำเองเอาไว้ตีกลองเวลาไปสังสรรค์ดื่มกับเพื่อน วันเกิดเหตุ ก๊อฟบอกว่าจะไปตีกลองบ้านเพื่อน
ค่ะ
ไปดื่มกันน่ะ ก็เลยเหน็บไม้ตีกลองไว้ที่เบาะแล้วนั่งทับ ลักษณะมันก็เลยโผล่ออกมา และด้วยบุคลิกเจ้าตัวเจ้าก๊อฟเนี่ยบอกว่าตัวเองอยู่ไม่นิ่งขยับไปขยับมา ผู้เสียหายไม่สบายใจไม่ปลอดภัยไม่เจตนา ท่านผู้ชม ขออนุญาต ไม่อยากจะจินตนาการจริงๆก๊อฟอายุ31ปีเอาไอ้ไม้กลองขนาดเกือบจะไม้บรรทัดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ยัดเข้าไปในกางเกงตัวเองทำหาอะไรเนี่ย ใช่ไหม คือถ้าจะเหน็บเอานั่งทับก็ยังพอว่านี่ใส่ในกางเกง
ค่ะ อืม
แล้วเจ้าตัวบอกนั่งโยกไปโยกมาด้วย นี่ มาไหว้ขอโทษผู้เสียหาย
ขอโทษนะครับ
ต่อไป
ที่ผมทำไปผมไม่ได้ตั้งใจ ที่ไม่ทำที่ผู้นอนก็ได้ครับ
แล้วหลังจากนี้จะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วครับผมว่าจะเข้าบ้านเลยแล้ว ที่เขาเรียกปุ๊บผมกลัวพี่เขาเห็นผมเลย เข้าห้องใน ผมไม่ตั้งใจเลย
แต่มาวันนี้ก็ต้องมาขอโทษน้องเขาแหละว่าจะขอโทษ ต่อไปนี้ก็ผมจะดูแลลูกชายให้ดีๆ จะไม่ให้ทำแบบนี้อีก
ก็ไม้ทำแค่ร้องเพลงตีกลองเพื่อนเฉย
เป็นไม้ตีกลองที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองเงี้ย
ใช่ครับพี่
รับคำขอโทษค่ะแล้วก็ไม่ติดใจอะไรพี่
แต่วันนั้นยอมรับว่าคือเกิดความกลัว
ใช่ ก็คือจิตตก <laughs> ตอนนั้น ก็คือทำอะไรไม่ถูกก็ไม่อยากให้พี่เขาไปทำกับคนอื่นก็คือ หนูไม่รู้ว่าเจตนาของพี่คือพี่ต้องการอะไรหรือว่าพกไว้ทำไมแต่หนูบอกว่าถ้าพี่จะพกหรือไม่ร้องเพลงอะไรของพี่อ่ะให้พี่เก็บใต้เบาะไว้ดีกว่าเพราะคนอื่นเขามาเห็นอ่ะมันตกใจอ่ะพี่
หลังจากนี้พี่ก๊อฟจะพกไม้นี่อีกไหมหรือเอาทิ้งเลย
เผาเลยครับ
นี่ บอกกลับไปเผา แล้วไม่ได้ตีกองชุดนะกองชุดมันเรียวๆใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่ตีกองอะไร แล้วโทษขนาดเกือบจะ1 ไม้บรรทัด12 นิ้วเนี่ยดูมีสาธิตด้วยนะ
อืม ค่ะ
คือจะเหน็บหาอะไรเนี่ย
อืม
ฮะ คือถ้าจะคาดเอวอย่างนี้มันก็ยังพอไหวใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่เหน็บตรงไปตรงนี้
ค่ะ
แล้วขี่ไปแล้วบอกด้วยเองถ่ายแล้วใส่ไปใส่อุ้ย
<laughs>
เนี่ย โดนปรับ 2,000 เนี่ย
ใช่ค่ะ
ตำรวจก็ยังมองว่าอนาจารนะ
ค่ะ ข้อหาทำอนาจารนะคะแล้วก็ยังโดนข้อหาใช้รถไม่ตรงประเภทด้วยก็โดนไป2ข้อหาข้อหาละพัน
คือน้องผู้หญิงน่าเห็นใจจริงๆน้องบอกให้ขับไปขับไปน้องบอกฉันถอยฉันถอยฉันถอยมันจะสุดเบาะแล้วเนี่ยมันทิ่มออกมาเนี่ย บ้าหรือเปล่า อย่าทำอย่าหาทำ